สำหรับลูกค้านะครับที่เคยเปลี่ยนยางที่ร้านเราไปเราอยากให้ดูคลิปนี้ครับสวัสดีครับผมพบจากร้านยาง MTC พิษณุโลกครับเราให้บริการเปลี่ยนยางรถยนต์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องผ้าเบรกและระบบช่วงล่างครับก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่มาใช้บริการเปลี่ยนยางที่ร้านเราแล้วเนาะ ถ้าถึงเวลาหกเดือนหรือว่า คิดว่าวิ่งครบ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรแล้วเนี่ยอย่าลืมมาใช้สิทธิ์สลับยางฟรีนะครับนี่ ก็ ถ้าเกิดมาสลับยางที่ร้านเราเนาะเราก็จะถ่วงล้อให้ด้วยนะครับอย่าลืมนะอันนี้เป็นสิทธิ์นะครับให้ใช้ฟรีเนาะ อาจจะไม่ต้องรอให้ถึงตัว ตัวคิวที่อยู่ในบัตรนั้นก็ได้เนาะถ้าเกิดท่านคิดว่าเอ้ยถึงหกเดือนแล้วหรือว่าถึง หนึ่งหมื่น กิโลเมตรแล้วเนี่ยบางทีเราไม่ได้ดูตัวใบแท็กสลับยางเนาะก็ สามารถเข้ามาสลับยางได้เลยนะครับเนาะ ซึ่งการสลับยางเนี่ยเราก็ควรถ่วงล้อด้วยนะครับถามว่าทำไมอ่า ก็ต้องอธิบายก่อนว่าการถ่วงล้อเนี่ย มันคือการที่เวลาล้อหมุนอย่างเงี้ยเนาะ น้ำหนักในแต่ละจุดของทั้งตัวกระทะแล้วก็ตัวยางเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้เท่ากันทั้งเส้นนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำการถ่วงโดยการเราใช้ตะกั่วนี่ตะกั่วแบบนี้ อ่าเข้าไปเติมเต็มนะครับผมเพื่อให้การหมุนเนี่ยลบแรงหนีศูนย์นะครับ โดยที่พอเราถ่วงตะกั่วเสร็จแล้วอ่าเดี๋ยวกล้องวนมาทางนี้ได้ไหม ก็จะขึ้นตัวค่าตัวเลขมาเนาะว่าให้เราต้องทำการถ่วงล้อเท่าไหร่ยังไงนะครับซึ่งทางร้านก็จะจัดการเนาะถ้าลงศูนย์เนี่ยโอเคถือว่าจบนะครับ อ่าโอเคก็สำหรับท่านใดสนใจใช้บริการนะครับติดต่อเราได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม แปด แปด หก หก ครับหรือที่ ไลน์ แอท MTC Thai หรือว่าทักมาทางหน้าเพจก็ได้นะครับอยากทราบราคายางราคาน้ำมันเครื่องราคาผ้าเบรกนะครับ หรือว่าท่านใดนะที่เอ่ออาจจะเปลี่ยนยางที่อื่นมาแล้วยังไม่ได้สลับ ยางถ่วงล้อนะครับก็สามารถมาใช้แพ็กเกจที่ร้านได้เรามีแพ็กเกจราคาพิเศษให้นะครับผม ก็อย่าลืมนะครับเราสำหรับท่านใดนะครับที่มองหาศูนย์บริการยางรถยนต์ที่จะช่วยดูแลรถยนต์ของคุณอยู่พวกเราจะรอคุณอยู่ที่ร้านนะครับที่ร้านยางสีส้มๆข้างๆ Global House สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับ